ยกตัวอย่าง อย่างเช่นคุณเล่นเจ็ตสกีอยู่คุณใส่ถุงมือที่หนามากๆใช่ไหมแล้วคุณใส่นาฬิกาตัวนี้ไปด้วย หรือคุณออกกำลังกายอะไรก็ตามที่ไม่สามารถทำให้นิ้วคุณเนี่ยมากดแล้วจิ้มเพื่อรับโทรศัพท์ได้ มีคนโทรมาคุณแค่ทำแค่นี้ครับปุ๊บปุ๊บรับได้ สายของเขาครับ ผมไม่รู้ว่าสังเคราะห์หรือเป็นเกรดอะไรแค่ไหนครับ แต่เมื่อเราดมเข้าไปฮะ มันหอมมากครับคุณผู้ชมหอมหวานอยากจะเคี้ยวเหมือนยางลบก้อนละบาทหนึ่งสมัยตอนเรียนอนุบาลหอมจริงๆ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีตัวเอง นะฮะวันนี้เรามารีวิว Huawei Watch 3 Pro วางขาย Watch 3 แล้วก็ Watch 3 Pro ราคาหมื่นต้นๆนะครับ Watch 3 ก็หน้าจอเล็กกว่าเป็นหน้าจอ 46 มิลลิเมตรตัว Watch 3 Pro ก็เป็น 48 มิลลิเมตรเล่นเน้นความเป็นทางการใส่แล้วดู formal ดูหรูหราแต่งตัวอะไรก็ดูดีกางเกงยีนเสื้อยืดธรรมดายังดูหล่อเลยถ้าคุณใส่ Huawei Watch 3 Pro ตบมือซื้อเลยนะครับผมไม่ต้องรีวิวแห่ล้อเล่น <laughs> มาแล้วกู ตัวนี้ข้อดีมากๆครับคือแบตสามารถอยู่ได้ถึง 5 วัน 5 วันเนี่ยปกติสมาร์ทวอทช์ที่มีหน้าปัดใหญ่ขนาดนี้เป็นจอ AMOLED และความสว่างในขนาดนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้แค่วันถึงวันครึ่งเท่านั้นไอ้ที่เคลม2วันผมว่าไม่น่าถึงใช้แบบไม่เต็มที่อ่ะมันก็ได้ประมาณวันครึ่งนะครับถ้าเล่นธรรมดาอยู่ที่ 5 วันเลยถ้าเปิดแบตแบบยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่หรือในเวอร์ชั่นสากลเขาจะเรียกว่า Ultra Long Battery Mode นะครับจะอยู่ได้ถึง 21 วันประมาณนั้นที่เขาเคลมมานะครับแต่สำหรับผมที่ผมเล่นมาตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ได้ 17-18 วันแล้วอะที่มันคำนวณแบตให้นะแต่ที่ใส่จริงๆเนี่ยผมใช้แบบเต็มโหมดเลยนะครับก็อยู่ได้ประมาณ 5 วันอันนี้พอใจมากๆแล้วก็ชาร์จได้ทั้งแบบใส่สายชาร์จเป็นแท่นมันเป็นแม่เหล็กหรือเป็น wireless charge ในราคานี้ก็มีกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ชาร์จ 10 นาทีจะใช้ได้ถึง 15 ชั่วโมงเลยทีเดียวคุณผู้ชมถือว่าดีมากๆครับและกันน้ำเวอร์ชัน 5 ATM มีกรุงไทยกสิกรและกรุงศรี เราจะย้อนเวลากันไปกรุงศรีไม่ใช่ครับผมมันก็คงกันได้ลึกมากๆถึง 50 เมตรดำหนีเมียก็สบายๆครับการออกแบบของเขาเนี่ยด้วยหน้าปัด 48 มิลลิเมตรนะครับใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยมากๆครับใส่เข้าไปเนี่ยคุณต้องกะเกณฑ์ข้อมือคนดีๆนะเขาถึงทำรุ่น Huawei Watch 3 กับ Huawei Watch 3 Pro มาตัวนี้น่าจะเหมาะกับผู้ชายมากนะครับเพราะว่าเวลาใส่ไปเนี่ยหน้าปัดมันค่อนจะใหญ่จริงๆมันดูเหมือนใหญ่แหละแต่หน้าจอข้างในมันพอๆกันก็คือ 1.43 นิ้วเป็น AMOLED ความสว่างถึง 1,000 นิตนะครับสว่างมากๆเทียบกับสมาร์ทโฟนที่มีความสว่างระดับ 1,000 สบายๆสไตล์มยุรากันเลยทีเดียวใส่ออกแดดสบายครับจอมันค่อนข้างสวยมาก contrast ดีสีดำดำสนิทนะครับคุณเปลี่ยนหน้าจออะไรก็ดูสวยทันสมัยอ่ะแบต790 มิลลิแอมใช้งานได้ยาวนานนี่คือจุดเด่นที่ไม่มีตัวไหนที่จะทำได้แล้วนะการรับสายโทรออกได้หมดมีไมโครโฟนในตัวมีลำโพงในตัวนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้ก็เสียงค่อนข้างดังดีเปิดวิทยุ FM ฟังได้เปิดเพลงบังคับเพลงในโทรศัพท์หัวเว่ยทำได้ปุ่มควบคุมด้านข้าง feeling ดีมากเขาไม่ถึงกับฝืดแต่เขาเรียกว่าหนืดในความพอดีตบมือให้ความคมนะครับโอ้โห คิดได้ยังไงฮะมันก็หมุนลื่นนะในการหมุนจะมี feeling ของการสั่นเล็กๆให้รู้ว่าเราหมุนแล้วนะก็คือดีกิ๊กกิ๊กกิ๊กนิดนึงมันจะสั่นในข้อมือเรารู้สึกว่านี่สินะของมันดีจริงๆแล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งเป็นโหมดฟังก์ชันฮะกดเข้ามา แบบนี้ก็จะเป็นการวิ่งหรือจะกด2ทีเข้าไปนู่นนี่นั่นนะครับคุณตั้งได้ว่าจะเป็นกดเข้าแอปหรือกดเข้าอะไรก็ตั้งได้วัสดุตัวเครื่องดีมากครับคุณผู้ชมทำมาพรีเมียมจริงๆหน้าจอเนี่ยใหญ่แล้วครอบทับด้วยกระจก sapphire นะครับแข็งแรงแล้วก็ใสเคลียร์กันรอยขีดข่วนตรงกลางนี่เป็นไทเทเนียมแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเซรามิกนะครับแล้วก็ที่วัดต่างๆนานาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะสแกนนู่นนี่นั่นนะครับน้ำหนักอยู่ที่63กรัมครับรวมเบ็ดเสร็จเนาะก็ด้วยขนาดแบต790มิลลิแอมป์แล้วอยู่ได้นานขนาดนี้ยิ่งเป็นโหมด long battery เนี่ยใช้ได้งานระยะยาว21วันแต่มันจะเคืองๆมือนิดนึงเวลาใส่นอนแรกๆเพราะว่าผมเนี่ยใส่นาฬิกาหัวเว่ยตัวเล็กมันค่อนข้างจะเบามากสิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอชมมากๆก็คือสายของเขาครับผมไม่รู้ว่าสังเคราะห์หรือเป็นเกรดอะไรแค่ไหนครับแต่เมื่อเราดมเข้าไปฮะ มันหอมมากครับคุณผู้ชมหอมหวานอยากจะเคี้ยวเหมือนยางลบก้อนละบาทหนึ่งสมัยตอนเรียนอนุบาลหอมจริงๆแต่ผมใส่เล่นน้ำใส่แบบใส่ตลอดเลยนะประมาณ10วันที่จะมารีวิวให้ฟังกันเป็นรีวิวจริงๆเนี่ยก็พบว่ามีรอยพับนิดนึงตรงนี้เพราะว่าเราถอดเข้าถอดใส่ถอดโอ้ใส่แบบอีลุงตุงนางฮะเพราะว่าสายเขาเนี่ย หอมมากครับผมหอมมากเลยคุณผู้ชมอันนี้ผมพูดจริงๆนะมันอาจจะเป็นกลิ่นตัวผมปะวะไม่น่าใช่ครับเอาเป็นว่ามันไม่เหม็นผมไม่รู้นะอาจจะเป็นที่ตัวผมหอมก็ได้แต่ผมว่าสายหนังที่เขาแถมมาให้มันไม่เหม็นแล้วก็ดูพวกเย็บ stitching เขาเนี่ยเนียนเลยนะครับเนียนเลยด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆสีคอนยักคล้ายๆเบาะ BMW เลือกเข้ารถอีกแล้วฮะแล้วก็ตรงนี้เขาจะสกรีนว่าเป็น22เบอร์ 22L นะครับตรงนี้สามารถซื้อสายเปลี่ยนได้ถอดออกแกะออกงัดออกตรงนี้ได้นะครับวัสดุงานประกอบแข็งแรงแน่นๆเปี้ยๆเลยนะครับแล้วก็ผมได้มีโอกาสใช้งานจริงๆแล้วไปชนครับชนแรงมากๆกับโต๊ะหินอ่อนพบว่ามันเป็นรอยสะกิดนิดเดียวตรงนี้ฮะนิดเดียวมากๆครับไม่บุบนะครับถือว่าวัสดุค่อนข้างดีมากครับนี่เรื่องของรูปทรงนะครับก็มีเรื่องเดียวที่ให้กังวลก็คือต้องไปวัดข้อมือสักนิดหนึ่งนะครับตรงอันนี้น่าจะเหมาะกับผู้ชายนะตัวนี้ก็สามารถวัดความสูงได้เนี่ยวัดความสูงได้นะความกดอากาศก็วัดได้เช่นเดียวกันนะครับวัดความสูงความกดอากาศได้ปุ่มควบคุมด้านข้างก็ใช้งานแบบหมุนตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเรากดเข้ามาไม่ยอมหนึ่งที่ก็เข้าหน้าเมนูคุณก็สามารถหมุนขยายได้เล็กสุดเท่านี้ใหญ่สุดเท่านี้ครับ นี่หมุนได้นะครับการจิ้มก็แม่นยำนะครับการทัชสกรีนก็รวดเร็วสามารถบันทึกเสียงได้ครับกดเข้าไปแอปตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยการบันทึกเสียงได้นะครับเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอครับขอขับ BM หน่อยฮัลโหลฮัลโหลเฮียเหรอครับขอขับ BM หน่อย เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ยลำโพงนะครับก็เสียงดีสามารถเปิดวิทยุ FM Radio ตรงนี้ได้นะครับเปิดเข้ามาอินเทอร์เน็ตบอลผ่านใส่งานนะครับ อ่ะมาดูแอปพลิเคชันกันต่อมีอะไรให้บ้างนะครับ ก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ real time ตั้งได้ แต่ตอนนี้ผมตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ วัด SpO2 นี่สำคัญเลย วัดว่าเราสุขภาพดีหรือเปล่านะครับ ออกซิเจนในเลือดถ้ามันมากกว่า 95%นั่นคือร่างกายเราปกตินะฮะแต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นแสดงว่าร่างกายเรามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะป่วยก็ได้นะครับ ก็วัดได้ช่วงนี้เขาโควิดเนาะเขาคิดว่าเออเนี่ยไอเนี่ยสำคัญนะครับ SpO2 นะครับเข้าไปกดเข้าไปวัดกันได้นะครับของผมวัดได้ 96 อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคุณออกกำลังกายนะคุณมาวัดมันจะต่ำกว่า 95 นะครับเป็นปกติ ในการวัดคุณต้องวัดในพื้นที่ที่ไม่ส่งผลกระทบเยอะ แต่ตัวนี้เขาใส่เซ็นเซอร์มานะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอัตราการเต้นหัวใจและ SpO2 เนี่ยเขาบอกว่าต่อให้คุณไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเขาก็วัดอัตราที่แม่นยำเขาเรียกว่าสูงและหนาวอ่ะปกติเนี่ยสูงและหนาวเนี่ยพวกเซ็นเซอร์พวกนี้มันก็จะวัดได้ไม่ค่อยแม่นยำนะครับเนี่ยฮะก็ปัดมาตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนโดยรวมนะครับก็จะมีสภาพอากาศตอนนี้แล้วก็เพลงที่ผมฟังอยู่ตอนนี้ใหม่ภิรมย์พรนะฮะถ้าเรามีโทรศัพท์อะไรมันก็จะแจ้งเตือนว่าเราโทรมีนัดมีอะไรมันก็จะยาวลงมาตรงนี้นะครับอ่ะปัดมาด้านนี้ก็เป็นการรวมกิจกรรมนะครับปัดไปอีกเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจ ปัดไปอีกครับ อันนี้ก็เป็น SpO2 ที่วัดกันนะครับปัดไปอีก ตัวนี้เนี่ยเป็นการวัดอุณหภูมิบนผิวหนัง เดี๋ยวผมจะใส่แล้ววัดให้ดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูบนข้อมือเนี่ยแหละฮะนี่ฮะคุณผู้ชม 34.6 กดตรวจสอบครับวัดแป๊บเดียวครับประมาณ 2-3 วินาทีเสร็จแล้วครับ 32.5 ครับมันวัดบนผิวนะ ผมกระทบกับแอร์นะครับนี่ประมาณนี้มันไม่ได้วัดในตัวเราเนาะแล้วตัวนี้ก็มีฟังก์ชัน fall detection และ SOS สำหรับคนที่ซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใส่ วัดอัตราการเต้นหัวใจก็แจ้งเตือนแล้วใช่ไหมถ้าเขาล้มคุณพ่อคุณแม่ล้ม ก็จะส่งการแจ้งเตือนไปเบอร์ที่เราเซตไว้ หรือโทรศัพท์ที่เราเซตไว้ อันนี้ก็ในมาตรฐาน rate ราคานี้ก็มีกันหลาย ๆ ตัวนะครับตัวนี้ก็มีมาให้ แล้วก็หากคุณปัดขึ้นมาด้านบนครับปุ๊บอันนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนแต่ว่าการแจ้งเตือนเนี่ยคุณไม่สามารถจะตอบกลับได้นะครับก็อาศัยแค่ดูการแจ้งเตือนว่าใครโทรมาอะไรประมาณนี้ และสิ่งที่ผมชอบครับคือตัวนี้มันมี gesture ในการรับสาย คุณสามารถทำแบบเนี้ยปุ๊บปุ๊บโดยที่ไม่ต้องไปแตะรับสายบนนาฬิกา เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยฟังก์ชันนี้มันทำมาทำไมเนี่ยยกตัวอย่าง อย่างเช่นคุณเล่นเจ็ตสกีอยู่คุณใส่ถุงมือที่หนามากๆใช่ไหมแล้วคุณใส่นาฬิกาตัวนี้ไปด้วย หรือคุณออกกำลังกายอะไรก็ตามที่ไม่สามารถทำให้นิ้วคุณเนี่ยมากดแล้วจิ้มเพื่อรับโทรศัพท์ได้ มีคนโทรมาคุณแค่ทำแค่นี้ครับปุ๊บปุ๊บรับได้ โอ้จะสั่งอะไรกินเบาๆนะปลากระพงแปะซะขาหมูเยอรมันกินเบาๆกินเบาๆกุ้งแม่น้ำ3 กิโลอะไรประมาณนี้นะครับคุณก็สั่งอาหารได้เลย ไม่ต้องมาจิ้มอะไรพวกนี้นะครับบางทีมือเปื้อนมืออะไรอยู่ก็ไม่สามารถที่จะมาจิ้มได้กลัวเชื้อโควิดก็ปั๊บปุ๊บ ปุ๊บปั๊บก็รับโทรศัพท์ได้เลยนี่คือ gesture ที่เขาทำมา คุณก็สามารถเข้าไปเซตได้นะเยอะแยะมากมายในการเซตฟังก์ชันเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยการแสดงผลเนี่ยก็ปรับได้ มันมีเซ็นเซอร์ปรับอัตโนมัติ แต่นี่ผมอัดรีวิวผมเลยปรับสว่าง จริงๆแล้วหน้าจอมันสว่างมากครับเนี่ยคุณปรับ 1,000 nit สว่างจนเนี่ยประมาณนี้ผมก็เลยปรับลงมาสักหน่อยหนึ่งนี่ปัดออกนะครับหรืออัตโนมัติตั้ง sleep ได้นะครับ เวลาหน้าจอ การสั่นตั้งล็อกตั้ง PIN ตั้งแอปแบตเตอรี่เดี๋ยวจะมาพูดกัน Huawei Assistant ตรงนี้ก็สั่งคำสั่งเสียงฟีเจอร์การเข้าถึงครับตรงนี้ฮะกดเข้าไปท่าทางสัมผัสนี่เหมือนกันยกขึ้นเพื่อปลุกหรือรับสายด้วยท่าทางเนี่ยฮะที่ผมบอกเนี่ยเห็นไหมเขาบอกให้ฝึกฝนนี่ให้ทำตรงนี้ แบบเร็วๆแค่นี้นะครับมาดูแบตเตอรี่ครับเข้ามาปุ๊บนี่คือโหมดธรรมดาเขาจะคำนวณมาให้ว่าคุณเหลืออีก3วัน13ชั่วโมง12นาที กดขึ้นมาครับมีการใช้งานพลังงานด้วยให้มันหมุนรอบโลกสักแป๊บหนึ่งแล้วมันจะขึ้นมาเนี่ยฮาร์ดแวร์14ซอฟต์แวร์อะไร16เนี่ยนะครับการประหยัดพลังงานปิดได้ยกขึ้นเพื่อปลุกบางทีเนี่ยเราไปดูหนังอยู่บางทีเราทำแบบท่าทางอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะติดขึ้นมาแสบตาคนดูข้างๆก็ได้ก็ไปปิดได้ตรงนี้หรือโหมดยืดอายุการใช้งานแบบแบตเตอรี่นะครับคุณกดไปครับมันจะเหลือ14วันเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาจะปิดจำกัดข้อมูลมือถืออะไรพวกนี้ไม่ให้มัน sync กันนะครับเพื่อให้แบตเตอรี่มันไปได้แต่คุณก็ยังใช้บางโหมดได้และมันยังสามารถใช้งานอะไรต่างๆได้จับก้าวได้จับอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยคุณสามารถวัดได้หน้าปัดมันจะโดนเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ครับแล้วคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้ถ้าสมมติกดนะมันเปลี่ยนหน้าปัดไม่ได้เห็นไหมครับพอปัดมามันก็จะมีฟังก์ชันให้ใช้อยู่นะครับเป็นฟังก์ชันอัตราการเต้นของหัวใจ Silent Love ปัดไปนี่เป็นพยากรณ์อากาศก็ใช้ได้ปกตินะครับสามารถวัดได้วัดอันนี้ก็วัดได้เนี่ยวัดได้ปกติครับแต่แค่มันจะปิดบางฟังก์ชันอย่างเช่นถ้าเรากดเม็ดมะยมเข้าไปมันก็จะไม่มีตัวแอปพลิเคชันโดยรวมแล้วมันห้ามใช้เขาก็จะตัดโหมดการออกกำลังกายออกบางอย่างครับอย่างพวกไตรกีฬาพวกโหมดอะไรที่มันแบบว่ามีการซับซ้อนของไจโรของอะไรที่มันใช้การคำนวณมากๆเนี่ยมันก็จะตัดออกเหลือแค่กีฬาหลักๆอย่างเช่นการวิ่งในร่มการวิ่งในอาคารในร่มในอาคารเหมือนกันนะว่ายน้ำที่โล่งปีนเขาเดินทางไกลเนี่ยมันจะเหลือไม่กี่โหมดนี่คือการประหยัดโหมดประหยัดเนาะก็จะเหมือนพวก smart band smart watch ราคาคุ้มๆอ่ะ 3,000 2,000 กว่าบาทเหมือนกันก็อยู่ในโหมดที่ใช้ได้เหมือนพวกนั้นก็คืออยู่ได้อีกเป็น10กว่าวันขึ้นไปเลยครับก็กดออกได้ครับตรงนี้นะครับกดออกปุ๊บ ก็ออกมาก็ต้องรอมันแป๊บหนึ่งให้มัน reboot ให้มันเข้าสู่โหมดปกติ คือมันไม่ได้ออกปุ๊บแล้วเข้านะมันคือการ reboot ใหม่เห็นไหม Harmony OS มาแล้วนี่เราก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูโหมดกีฬาก่อนแล้วกันการออกกำลังกายนะครับก็จะมีหลักสูตรของการวิ่ง13หลักสูตรให้คุณดูว่ามันจะเป็นหลักสูตรอะไรบ้างนะครับหลักสูตรวิ่งเดินขั้นแรกก็คือตั้งแต่เริ่มต้นนะครับวิ่งเดินขั้นสูง25นาทีการวิ่งช้า28การวิ่งเพื่อเผาผลาญไขมันขั้นต่ำ36นาทีกดดูมันก็จะมีการระบุเงื่อนไขอะไรพวกนี้นะครับรอ GPS ฮะเห็นไหมมันกำลังรอ นี่ครับก็การวิ่งเพื่อเผาผลาญไขมัน46นาทีวิ่ง burn ไขมันแบบ MIIT นะครับ MAF 180 ขั้นพื้นฐานขั้นสูงมันก็จะมีการวิ่งที่แบบเขารวมมาให้นะครับเนี่ยการออกกำลังกาย0ชั่วโมงไม่ได้มีการออกอะไรเลยนะฮะนอนอย่างเดียวไอ้เขียวลูกพ่อการวิ่งกลางแจ้งครับวิ่งในร่มวิ่งในอาคารนู่นนี่นั่นนะครับปั่นจักรยานว่ายน้ำในที่ร่มปีนเขาเดินทางไกลเนี่ยมันก็จะมีเยอะกว่าโหมดที่เราประหยัดพลังงานเล่นเจ็ตสกีก็ยังมีนะครับเนี่ยไตรกีฬาก็มาให้แล้วนะ เห็นไหมว่ายน้ำรวมกันหมดเลยนะครับเครื่องเดินวงรีอะไรเงี้ยก็เยอะแยะกำหนดเองก็ได้ครับว่าจะเอาอะไรบวกก็ได้นะ เนี่ยเห็นไหมความแข็งแรงมีเยอะฮะดูฮะ โหมดออกกำลังกายโคตรเยอะครับฝึกแกนกลางลำตัวมีเบิร์ดซูยา body combat นี่บาร์เดี่ยวบาร์คู่เห็นไหมระบำหน้าท้องมีหมดฮะการเต้นแจ๊ส Latin dance บัลเล่ street dance การเต้นลวนละไม่ใช่การเต้นลานกว้าง <laughs> การเต้นทั่วไปก็มีไปเพิ่มมาในนี้ได้ซึ่งเยอะมากๆครับโหมดออกกำลังกาย100โหมดบวกๆซึ่งหายากครับเอาง่ายๆแค่ตัวคุ้มๆของหัวเว่ยเนี่ยก็95 96โหมดแล้วนะไอตัว 2-3 พันอ่ะก็เยอะจริงๆฮะหรือว่ากดตัวนี้เซตปุ่มนี้ก็ได้ปุ่มล่างให้เป็นปุ่มโหมดอ่ะกดเข้ามาออกกำลังกายเนี่ยก็ได้ไหมนี่ก็เป็นการวัดการหายใจนะครับมันก็จะไปผนวกกันกับความเครียดหายใจเข้าหายใจออกให้เป็นจังหวะนะครับตัวนี้เนี่ยพวกการนอนหลับอะไรเนี่ยอยากดูตัวเต็มก็ต้องไปดูที่โทรศัพท์นะครับจะเก็บข้อมูลเอาไว้หมดเลยอันนี้มันก็จะนับแบบเป็นรายวันนะครับมีเข็มทิศด้วยค่อนข้างแม่นนะครับแล้วก็เร็วด้วยนะครับก็จะให้ calibrate ถ้าแบบว่าเราเชื่อมต่อใหม่เห็นไหมเนี่ยที่เหนือไหมแทบจะตามมือทุกอย่างเลยถือว่าง่ายนะไม่ต้องซื้อเข็มทิศถ้าไอ้ตัวนี้ยังอยู่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนาฬิกาเขาใช้ได้หลากหลายเยอะแยะมี NFC ในตัวด้วยนะครับพอเราไปว่ายน้ำมาก็ระบายน้ำออกนี่ มันก็จะ ออกทางลำโพงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ดูสักหนึ่งบทเพลงฮะเข้าไป นี่ลำโพงดังนะ เสียงใครโทรเข้าได้ดีแน่นอนนะ เพิ่มเสียงได้นี่เสียงสุด พอละใจฉันก็จบและแอป Gallery ก็มีมาให้ด้วยครับกดเข้ามาแอป Gallery ตัวนี้อันนี้ผมโหลดพวกแอป Message พวกนำทางแบบออฟไลน์ตัวนี้ผมยังไม่รู้วิธีจะใช้มันนะครับมันบอกให้ไปเปิดในมือถือแต่ว่าสงสัยยังมาไม่เต็มนะครับวิทยุก็โหลดมานะครับพวกเกมลับสมองพวกนี้ก็โหลดมาเล่นได้นะครับหรือว่าผลบอล soccer ตรงนี้ก็รอให้ทางแอปเขาเติมเข้ามานะแล้วตัวหัวเว่ยแอป Gallery ครับก็สามารถดาวน์โหลดตัวแอป Local ของไทยได้นะครับ นี่แอปนี้นะครับ Kulis กับ Thai Fast Dictionary กดดาวน์โหลดได้เลยอันนี้คือเป็นแอปคำศัพท์นะครับกดเข้ามาก็นี่ทบทวนคำศัพท์ได้ตลอดจำนำการจำนำสิ่งของตัวประกันก็ใช้ได้นะครับนี่ครับที่โหลดมาเมื่อกี้ สบายครับเอาไว้เปิดเวลาเหงาๆฮะแฟนใช้ประขับห้องน้ำก็ฟังได้สบายๆนะครับประมาณนี้นะครับ เปิดค้างไว้ FM เราก็มีนะตัวแอป Gallery ก็โหลดได้ครับผมมาดูโทรศัพท์กันหน่อยนิดนึงนะครับเรามาดูการปรับตั้งค่าต่างๆนะนอนหลับมาดูในนี้ได้นะครับอันนี้เนี่ยผมใส่นอนในเวลาหลายวันมากนะครับเนี่ยเวลาเนี้ยเรานอนแต่ตอนนี้ครับมันจะบอกเลยตี 4:36 ถึงตี 4:58 เนี่ยหลับแบบไหนนะครับ REM นอน REM วัดค่อนข้างแม่นมากนะครับคำนวณมาให้เลยนอนน้อยนอนนะนอนนะไม่นอนน้อยอะไรเงี้ยนอนกลางคืน6ชั่วโมง32นาทีปกตินอนหลับสนิท 29% ปกตินอนน้อย 55% อะไรประมาณนี้เขาจะคำนวณมาให้นะครับเวลานอนรวมเนี่ย7ชั่วโมง49นาทีการงีบหลับตั้งแต่10โมงถึง 11.19 เนี่ย1ชั่วโมง17นาทีก็บอกด้วยนะว่างีบไม่งีบยังไงอัตราการเต้นหัวใจครับตัวนี้เนี่ยมันจะปรับได้ทั้งแบบให้เขา auto ไว้เลยเวลาเราทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาก็จะมีแสงส่องสว่างที่ข้อมือเราครับอย่างเช่นเราทำกิจกรรมที่มี อัตราการเต้นของหัวใจที่แบบมันสูงขึ้นมา มันก็จะวัดให้ อันนี้ผมตั้งแบบ auto นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีแบบว่าสุ่มมาก็มีเหมือนกันนะ แบบอันนี้ผมไม่เข้าใจอัลกอริทึมเขาทำงานนะ แต่ผมคิดว่านะเขาจะทำงานตอนที่แบบว่าคือเขาเหมือน standby รอเวลาเราทำอะไรก็ตามที่มีกิจวัตรที่หัวใจมันเต้นขึ้นปุ๊บเขาจะจับได้ทันทีคือเหมือน standby รออ่ะมันเหมือนการเคาะหน้าจอแล้วปลุกอ่ะประมาณเนี้ยแต่บางทีเนี่ยถ้าแบบเราเต้นแบบปกติเป็นเส้นเรียบๆเงี้ยครับเขาก็จะแบบส่งสัญญาณยิงมาวัดอะไรประมาณนี้ว่ายังปกติดีไหมเนี่ยตี 4:37เป็นตี 4:47เป็นตี 4:57เนี่ยมันอยู่ในระดับปกติมันก็จะส่งมาวัดแบบอย่างเงี้ยทีละ10นาทีแต่ถ้าอันไหนที่แบบว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะกราฟขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าเนี่ย25 26เห็นไหมอันเนี้ยมันจะขึ้นมาเหมือนเราทำกิจกรรมอะไรเนี่ย36 40 41 42 43 44มันก็จะแบบวัดแบบละเอียดอันนี้คือตั้งให้วัดโดยอัตโนมัติของเขาเลยนะครับก็ที่บอกว่าใช้แบบได้ประมาณนี้คือตั้งแบบนี้แต่มันสามารถตั้งได้อีกนะให้วัดแบบตลอดเลยทีๆยังไงให้แจ้งเตือนก็ได้ SpO2 เหมือนกันตัวนี้สามารถวัดได้แบบอัตโนมัติเลยก็คือตั้งได้เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับอัตราความเครียดก็คำนวณตรงนี้ผมเปิดอัตโนมัติไว้อยู่แล้วเนาะให้ดูหน้าปัดนาฬิกาเยอะมากๆครับจริงๆในตัวของเขาเนี่ยมี30แบบนะแต่ว่าผมไปโหลดเพิ่มไปประมาณ10แบบมันรวมในบัญชีประมาณสัก40แบบแต่ว่าเรามาเป็นในสต็อกเนี่ยมันจะได้ประมาณ12หน้าปัดนะครับเนี่ยเรานับดูได้เลยประมาณ12หน้าปัดเนี่ยเห็นไหมมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันเอามาเก็บได้น่าจะเกินเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าคุณสามารถกดปุ่มบวกได้ในการเลือกหน้าปัดเห็นไหมเยอะเลยเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือหน้าปัดหัวเว่ยเนี่ยทำมาสวยครับเอาไปใช้ทางการทำงานได้จริงๆเลยไปเดินห้างไปประชุมอะไรเงี้ยได้เลยนะครับคือหน้าปัดสวยจริงๆนี่ยอมรับแล้วมันก็จะสามารถที่จะกด shortcut เข้าไปได้นะ อย่างเงี้ย shortcut เข้าไปตามหน้าปัดที่จะมีนะครับ ก็สะดวกดีทีนี้มาดูแอปตรงนี้กดเข้าไปในรูปนาฬิกามันก็จะมีสรุปนะครับเนี่ย289 1กิโลแคลอรี่นะครับระยะทางนี้แล้วก็มีเพิ่มเติมคือหน้าปัดนี่เห็นไหมก็โหลดมาละเพียบเลยนะครับผมโหลดเก็บไว้มีแบบขายด้วยนะราคาหน้าปัด100กว่าบาท59บาทก็มีแล้วแต่จะอุดหนุนนะครับการติดตามสุขภาพครับกดเข้ามาตรงนี้จะเป็นการตั้งได้นะครับแบบ Huawei To Sleep กดเข้ามาตรงนี้ก็เปิดได้นะครับการแจ้งเตือนกิจกรรมอัตราการเต้นของหัวใจอย่างต่อเนื่องเปิดใช้งานคุณจะเปิดแบบยังไงเวลาจริงก็ได้นี่เวลาจะระยะจะแบบปรับตามความถี่ของการตรวจวัดอัตโนมัติขึ้นอยู่กับปัจจุบันของกิจกรรมแต่ก็จะกินแบตมากขึ้นนะครับหรือตรงนี้เนี่ยการแจ้งเตือนเนี่ยใครที่เป็นเขาเรียกว่าหัวใจเต้นแรงแล้วเกิดอันตรายเนี่ยคุณมาตั้งได้ถึง150ครั้งต่อนาทีจริงๆตั้งเกินตั้งแต่โอ้150ครั้งเนี่ยอันตรายนะของผมบางคนเนี่ยก็120ครั้งก็ให้มันเตือนมันก็จะเตือนที่นาฬิกาละว่าแบบหัวใจคุณเต้นแรงเกินนะอันนี้เป็นการแจ้งเตือนอัตราการเต้นหัวใจต่ำนะครับต่ำสุดคือ40นี่อัตราการเครียดก็มันเปิดไว้อยู่แล้ว default เปิดไว้แล้วแล้วก็ SpO2 ครับสามารถเปิดได้นะครับการแจ้งเตือนก็ปรับได้ 75 80 85 90 จริงๆ ต่ำกว่า 90 นี่ก็น่าจะเริ่มผิดปกติแล้วก็ตั้งได้นะครับ ให้มันวัดอัตโนมัติ แต่จริง ๆ แล้วผมว่านะการวัด SpO2 เนี่ยส่วนมากเนี่ยพอเรารู้สึกว่าเราผิดปกติเนาะเราก็จะค่อยมากดให้มันวัด แต่ว่าเนี่ยมันก็จะวัดอัตโนมัติก็ดีครับ อันนี้วัดแบบต่อเนื่อง เป็นวัดอุณหภูมิอะตัวร้อนอะไรเงี้ยว่าต่อเนื่องประมาณนี้ นี่คือหน้าตาใช้งานโดยคร่าวๆนะครับ ก็เป็นหน้ารวมนะครับ9ไป6แสนกว่า9แล้วอะแคลอรี่ 24,000น่องไก่ประมาณ 81.8 ชิ้นเนาะนี่ก็หู112 วันนะครับ ตั้งแต่วันไหนมันบอกหมด และแอปพลิเคชันนะครับ ตอนนี้ที่หัวเว่ยเขาอัปเดตมาใหม่เนี่ยผมใช้กับ iOS เนี่ย iPhone 12 Pro Max ของผมตั้งแต่ไอตัว Huawei Watch Fit เนี่ยพบว่าแอปเนี่ยโอเคทีเดียวเลยครับ คือไม่ต้องไปกด sync ไม่ต้องไปกดอะไรอะคือมัน sync กันอัตโนมัติ แล้วก็ค่อนข้างจะเสถียรมากขึ้นฮะอันนี้คือใช้งานจริงมาเล่าให้ฟังว่ามันโอเคขึ้น แต่ว่ามันก็จะมีบางฟังก์ชันบางแอปที่จะใช้ไม่ได้แต่โดยปกติทั่วไปเนี่ยมันใช้ได้หมดก็ใช้งานทั้ง iOS และ Android iOS ก็เป็น iOS 9 ขึ้นมา Android ก็ Android 6 ขึ้นมาก็ใช้ได้สำหรับแอปพลิเคชัน Huawei Health และนี่ก็คือ Huawei Watch 3 Pro นะครับ Smart Watch ตัวแรกเลยนะ ที่สามารถทำการใช้งานได้ 5 วันเต็มๆ ผมว่ามันแบตอึดมากๆ แต่ถ้าใครจะใช้แบบจะเปิดแค่เวลาทำงาน หรือจะเปิดแค่เวลาแบบรับสายลูกค้า คุณก็เปิดโหมด full ไปเลยฮะ แต่คุณจะเลิกงานคุณจะอะไรคุณใช้โทรศัพท์เป็นหลัก ก็ไปตั้งมันให้มันเป็นโหมด Long Life Battery ได้นะครับ มันอยู่ได้นานมากๆ เป็นแบบ 10 กว่าวันเนี่ยผมว่าถึกมากนะแบตเนี่ยมีการวัดอัตราการเต้นหัวใจตลอดเวลานะครับ แล้วก็ SpO2 วัดได้เรื่อยๆ โหมดออกกำลังกายที่เยอะมากๆ100โหมดบวกๆไปเลยนะครับ กันน้ำ 5 ATM แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะต่างจาก Huawei Watch 3 ก็คือว่าตัวนี้จะมีพวกดาวเทียมที่มากขึ้นนะครับ ตัว Huawei Watch 3 เนี่ยจะมีดาวเทียมแบบ GPS GLONASS Galileo Beidou ใช่ไหมแต่ตัวนี้จะมีแบบเหมือนเป็นเพิ่มขึ้นมาให้มันจับได้ค่อนข้างแม่นมากขึ้นนะครับ ใส่ไปนี่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสการชาร์จ ตัวนี้มีชาร์จทั้ง wireless ชาร์จทั้งตัวแม่เหล็กแท่นชาร์จของมันก็สบายๆครับ อยู่ได้นาน แต่ก็จุดพิจารณาก็จะมีการโหลดแอปพลิเคชันจาก Huawei Gallery พวกนี้มันก็จะมีแอปที่บางทีเราเคยใช้ในพวก Play Store ตัวเนี้ยมันก็จะหาบางตัวก็อาจจะไม่มีแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้อะไรนอกเหนือจากเนี้ยสำหรับวันนี้ผมและ Huawei Watch 3 Pro ต้องไปกันแล้วเพราะตอนนี้ดึกมากจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมันจะแจ้งว่าเรานอนไม่พอนอนน้อย